กสทช และสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับได้บูรณาการกับหลายหน่วยงานครับเพื่อต่อกรกับกระบวนการ call center รวมถึงภัยออนไลน์ทุกรูปแบบที่เกิดขึ้นในสังคมนะครับเรื่องนี้เป็นอย่างไรครับผมเดียวที่เดชกรรมหรือสถานีประชาชนไทยพีบีเอสเล่าให้ฟังฮะวันนี้ครับในรายการสถานีประชาชนนะมีโอกาสได้พูดคุยกับกสทช และตัวแทนนะฮะจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับเป็นการต่อกรครับให้ผู้กระบวนการ call center รวมถึงที่มีการแตกแลไป มาหลอกลวงคนไทยครับจนสูญเงินไปกว่า 40,000 ล้านบาทในวันนี้ วันนี้ผมดีใจเหลือเกินครับที่ได้ฟังท่านผู้ช่วยผบ.ตร.บอกว่าแม้ว่าผู้ก่อเหตุนะคุณจะแฝงตัวอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านก็ตามฮะแต่ว่าเดี๋ยวตำรวจนะไปตามจับอย่างแน่นอนเพราะว่ารู้พวกพิกัดอะไรหมดแล้ว แล้วไม่พอครับเสาสัญญาณที่อยู่ริมชายแดนครับกสทช.ครับพบว่าเป็นเสาเถื่อน หลายๆจุดเลยนะซึ่งพบว่ามันมีการส่งสัญญาณเนี่ยทิศทางการหันไปที่ประเทศเพื่อนบ้านด้วย โอเคถ้าเกิดว่าจะไปเอื้อเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจในพื้นที่ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมันมีข้อจำกัดอยู่นะว่าห้ามเกินเท่าไหร่ยังไง อีกอย่างนึงเนี่ยมิจฉาชีพครับก็ใช้ผลประโยชน์ตรงนี้เนี่ยเพื่ออะไรฮะเพื่อที่ไปซื้อพวกซิมเถื่อนนะฮะ แล้วก็โทรเข้ามาเนี่ยลวงคนไทยโดยที่มันทีมันไม่ได้ขึ้นบวกอะไรนำหน้าไง ดังนั้นครับอะไรก็แล้วแต่ครับอยู่ที่ตัวเราด้วยนะ ห้ามเชื่อเด็ดขาดเมื่อไหร่มีคนโทรหาคุณแอบอ้างว่าเป็นตำรวจเป็นเจ้าหน้าที่มาจากหลายหน่วยงานเพื่อขอตรวจสอบเงินในบัญชีของคุณ ห้ามเชื่อเด็ดขาดครับและไม่พอฮะบางทีเนี่ยแฝงอยู่ในโลกออนไลน์ เอาบุคคลหน้าตาดีแอดมาหามาพูดคุยนะ มาแซงเป็นรักแซงทำให้สงสารสุดท้ายครับลวงให้คุณเนี่ยไปลงทุนทิพย์อันนี้ก็อย่าเชื่อแต่เมื่อไหร่ครับคุณตกเป็นผู้เสียหายไปแล้วอย่างแรกที่ต้องทำย้ำเสมอเลย 1. ต้องรีบแจ้งธนาคารโดยด่วนครับ 2. แจ้งไปที่ www.thaipoliceonline.com ฮะและหากว่าให้เรื่องราวของคุณเป็นอุทาหรณ์เตือนภัยผู้คนนะ สามารถแจ้งมาได้ที่รายการสถานีประชาชนไทย PBS นะครับ